<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผม ZainX นะครับ วันนี้เรามาลองดู preview ศึกตำนานมังกรแห่งอมตะนะศึกชี้ชะตานะครับ เป็นซีซั่นต่อไปที่จะมาในวันพรุ่งนี้เนาะก็อย่างแรกนะครับ คลิปนี้เราจะเน้นไปที่การ react เนาะเพราะว่ายังไงการหาดูมันก็ไปหาดูได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเน้นเป็นการพูดแซมๆให้ได้ข้อมูลเยอะๆนะครับ ส่วนใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูในช่อง Cookie Run Official ได้เลยเนาะ Cookie Run ที เอช นะครับอืมไปดูได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Cookie Run ก็เจอแล้วนะ อืมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อ่า อันนี้ผมตื่นเต้นมากนะอัปเดตนี้ คือคุณดูปกสิครับ แค่ปกแม่งก็สวยอลังการมากแล้ว เออ ผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในปกที่สวยที่สุดเท่าที่ Cookie Run เคยทำแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ย Bark Choco อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะมาในอัปเดตต่อไปนี่แหละนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ สวยมาก น่ารักมากนะ เออ สุดยอด แล้วคุณดู detail ดิครับ โอ้โห คุกกี้กี่ตัวไม่รู้นะครับ แล้วคุณดูลำไยดิ โอ้โห โอ้โห อะไร อะไร อะไรวะเนี่ย แม่งเต็มไปหมดอ่ะ โคตร โคตรสุดนะครับปกนี้
Draconis Immortalis.
เดี๋ยวมีอะไรน่า สนใจผมจะพูด
We've got
เนาะ
new cookie, 낯선 dragon 쿠키입니다.
อุ้ย น่ารักอ่ะ
과 연 쿠 키들과 용들 은 현실 로 빠져 나와 세상을 구할
เออเออเอา อ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 ตัวนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยว่ะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าลำไยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบโหดมากเนาะ
수 있을까 요?
เออ แบบสุดยอดระดับแบบซูเปอร์อะไร supernatural อ่ะ เออ แล้วแบบน้องคนนี้มันลิงก์กับลำไยอ่ะ ผมว่ามันน่าจะแบบมีอะไรพิเศษเนาะ เป็นคนรับใช้หรือแบบ หรือแบบเป็นอะไรเกี่ยวกับส่วนของลำไยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ต้องรอดูนะครับ เออ น้องนี่น่าสนใจมากนะ น่ารักมาก แถมแบบ
Right, so you'll be able to discover the story by playing the new different maps,
แม่งแบบ แม่งมีอารมณ์แบบตาเรืองแสงด้วย อ่า อันนี้จะ เป็นเหมือนแบบกิจกรรมตาม
each with different goals.
อัปเดตทั่วไปนะครับ
In the first map, for example, your mission is to destroy obstacles.
เออ อันนี้ก็แบบ อัพ skill นะครับ อืม อัพ skill เล่นตัว
So clear a goal and destroy enough of them to get a boost.
ละครเนาะ ซึ่ง เนี่ย Dark Choco บ้าง เออ
You need to do your best and clear as many missions as possible to get the highest score.
อืม มัน ผมว่า Dark Choco น่าจะ buff แหละนะครับ เออ อัปเดต นี้นะครับอืม
And to help you score even higher, there is a skill tree.
ผมเดานะ เออ ผมเดานะครับ อ่า นี้ก็อัปเกรด skill นะ
Accumulate enough points, gain skill tree points, and unlock cool abilities.
ครับ ตามปกติเลยนะครับแต่ ทางแยกมันเยอะจังวะ อ่า มีอะไร อุ้ย
With this update, we are releasing Chocolate Bar Cookie as a playable character.
นี่ครับ คุกกี้ใหม่ Bark Choco เนาะ อืมอุ้ยตัวมันเท่มากนะเออผมก็ไม่นึกว่ามันจะเท่ขนาดนี้
다크 초코 쿠키 는 창 을 사용 하는 쿠 키입니다. 창 버튼을 누르 면
อุ้ย อุ๊ไอ้เหี้ย โอ้หนึ่งสองเก้า ไอ้เหี้ย โอ้ เป็นตัวสายกด แล้วแม่งกดได้เก้าครั้ง แล้วมีหลอดฟ้าหลอดเหลืองด้วยเนาะ หลอดเหลืองน่าจะ skill ใหญ่นะ อืม เหมือนแบบมันเป็นการแทงเนาะ
창을 찌르며 돌진 하고
ปึ๊บเนี่ยปังเนี่ย
일정 범위 내의 장 애물을 파 괴할 수 있습니다.
แล้วก็หลอดเหลืองเนาะอ๋อหลอดเหลืองเป็นยาวนะครับอืมหลอดฟ้าเป็นสั้นเนาะ
창을 찌를 때 마다 동 력 카운트가 소모되고 세 번째 공 격마다 더 강한 찌르 기를 사용할 수 있습니다.
โอ้ตัวมันอิสระขนาดนี้โอ้ยน่าเป็นห่วงว่ามันจะเล่นยากอะดิ ปัญหาเลยนะครับโอ้งานใหญ่ละ
마 법사탕을 제작하 면 마지막 창 찌르기가 더 강해지 면서
อ่า อันนี้ก็เป็น candy นะครับก็หลอดแดงเนาะเออ
돌진 속 도와 파괴 범위가 증가합니 다.
โอ้ ไอโอ้
다크초코 쿠키의 pet인 어둠 망령은
โคตรโอ้ กลัวเล่นยากจังว่าตัวนี้
일정 시간 동안 쿠키를 거대하게 만드는 주술을 합니다.
อ่าแล้วก็ Dark Specter เนาะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับทำอะไรเอ่ย
주술이 유지되는 동안 일정 시간마다 동물을 획득하며
ให้ตัวใหญ่เหรอ โอ้แล้วก็ให้แต้มเนาะแปดแสนแปด แสนแปดแสนนะ
장애물 파괴 점수도 추가로 획득할 수 있습니다.
อืมน่าสนใจจังนะครับ เออ
And we've got a new legendary treasure,
อัปเดตนี้นี่น่าสนใจนะ อุ้ยแล้วก็
Spear of Greater
ยังไม่ทันได้สับอะไรเลยสมบัติ legend นะครับ
When the Greater Spear is first summoned, it drops to the ground and destroys obstacles over a wide
อืม อ่ามาดู กันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อู้ หูยอุ้ยสีสียังสวยอะ่ะโอ้โหคุณดูความแดงความฟ้าความเหลืองดิอืมแล้วไอออฟแม่งยังสวยอะ่ะเออ
area, spear crystals, jellies, and spear jellies.
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบขอญาตกอขอญาตกอ
Spear of Greater Cataclysm.
อู้มัน สวยมากเลย
When the Greater Spear is first summoned, it drops to the ground and destroys obstacles
นะเออสี มันดีมาก ผมผมแบบผมชอบแนวนี้มากนะสีมันมันดูแบบ อู้ดูดิอู้
over a
detail มันแบบสุดยอดเนาะมันเป็นเหมือนแบบหอกสามธาตุใช่ไหมอืมประมาณนั้นนะครับ เป็น
wide area,
สายฟ้าน้ำ
spear crystals, jellies, and spear jellies.
ไฟไหมเออ เดี๋ยวดู skill ย่อยกันนะครับเผื่อมีนะ
After that, smaller spears of Cataclysm drop at regular intervals,
อ่าเฮ้ยเนี่ยอัน นี้สายฟ้านะครับอู้สวยนะ
destroying nearby obstacles and generating spear jellies.
อันนี้น้ำไฟเอ้ยน้ำไม่ ก็น้ำแข็งนะส่วนอันนี้น่าจะไฟ
And one important reminder.
อู้อู้เจ๋งอะ
So if we reach the goal of the Forge the Spear of Cataclysm event, every player who reaches Masterclass gets one copy of the legendary treasure sent directly in their mailbox when the update drops. At the time of this recording,
อ่าเมื่อกี้เหมือนมิกแม็กเขาพูดว่าแบบคือแบบถ้า global มันถึงเขาจะให้เติมบัตรแจกฟรีเนาะซึ่งทุกคนรู้ว่าว่ามันถึงแล้วนะอืมมันถึงไปแป๊บแป๊บแป๊บเองเนาะก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือต้องเล่นให้ได้ rank master ในการตีหอกด้วยนะครับ เออ ก็เรียกว่าอืมมันก็ยังไง master มันก็ง่ายๆนะเออทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันนะ คนที่ยังไม่ทำอ่ะ
스스로를 옥 죄던 저주의 속삭임을 끊고 찬 란한 빛으로 거듭 난 왕 자의 귀환
อ้าวอ้า วโอ้ โอ้ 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 ทำโอ้ย
다크초코 쿠 키의
ทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้เนี่ย
epic skin과 보좌관으로 임 명받은 pet skin
โอ้ อุ้ยนี่มันเจ๋งมากเลยอันนี้
무관 영혼 투 구,
อันนี้แม่งเจ๋งจริงอ่ะ
그리고
ผมไม่
낮 과 밤의 흐름을 가름하 기 어려 운 어둠 의 공간 에서 서서히 용 보 좌관 으로 임명받은 pet skin 숨
โอ้แป๊บเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ก็สุดยอดนะ แป๊บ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  แป๊บ แป๊บแป๊บขอกอ คือผมพูดตรงๆผม ผมว่านี่น่าจะเป็น skin ที่เท่ที่สุดเท่าที่แบบ Epic เคยมีแล้วนะ เออ ไม่นับ legend นะ legend มันเวอร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น skin ที่แบบหล่อที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วนะ โอ้โห แม่งสุดยอด detail แม่งแบบได้พ่อมาเต็มๆอ่ะ
랑 무 관 영혼 투구, 그리고 낮 과 밤의 흐름을 가 름하 기 어려 운 어둠의 공 간에서 서서 히 육 기를 잃어 가는 어둠에 잠식당 한 다크초코 쿠 키의 epic skin과
ส่วนไออันนี้อันนี้ก็เท่นะเอออันนี้ก็ไม่ไม่แผ่วนะถึงแม้ว่าผมจะชอบอันนู้นคือแบบ ไอ้ Dark Shock แม่ง palette color มันดีมากทุกอย่างมันดี Dark Shock มันหล่อด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ
그 늘져 가 는 다크초 코 쿠키 를 돕 는 pet skin 그 림자 용병 어둠 망령입 니다.
อันนี้สีอันนี้สีสวยนะอืมอันนี้สี palette มันดีเนาะ
평화로워진 tropical 섬의 제도를 직 접 가이드 하기 위해 항해사로 변신 하게 된 망고 크루즈 항해 사 망고맛 쿠 키 epic skin과
แล้วก็มาม่วงอ้าวคิดถึงเนาะ หวังว่าน้องจะได้ buff นะครับอืม แต่น่าจะได้แหละนะครับเอามา mention ขนาดนี้นะครับ ได้ skin ก็คงจะต้อง
pet skin 망고 크루즈 선원 망고 블루는
buff เลยเนาะ น่ารักมากนะครับ หวังว่าจะเก่งนะเออสามตัวนี้เออไม่ไม่ต้องเก่งทุกตัวก็ได้
잼즈 하우스에서 만나볼 수 있습니 다. 다음으 로는 용맹한 바퀴 초코 젤 리 수트도 준비되어 있 습니다.
แล้วก็อันนี้นะครับ skin เยลลี่นะก็ ผมผมไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
저 번에는 달콤 하고 용도
แต่ผมว่ามันก็สวยดีนะอันเนี้ย
빛나는 초 곰 젤 리들 아주
อ่า จุดนี้เหมือนเขาโชว์การเล่นเล็กน้อยครับ แต่เรามาดูสิ่งนี้นะครับ พอเห็นม้ากระโดดอันนี้แล้วเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ม้ากระโดดมันเป็นสมบัติที่แบบถ้าเราได้ตัวใหญ่มันจะเริ่มคูรี cooldown นะครับ แล้วเราก็ต้องกระโดดกระทืบพื้นเนาะ เพื่อจะได้รับคะแนนนะครับ ตอนที่ตัวใหญ่นะ ซึ่ง เมื่อลองคิดดีๆแล้วบาร์คช็อกโก้มันก็สัตว์เลี้ยงให้ตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วดาร์กโกโก้มันก็เป็นแบบ เอ่อตัวมันก็ตัวใหญ่ทุกครั้งที่ ulti อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็
든든 한 아군 쿠키들이 등장해 여러분들을 도와주고
เลยคิดว่า สมบัติม้ากระโดดอาจจะได้ buff นะครับเออ
마지막 스테이지에 도달하면
อันนี้น่าสนใจนะ
드디어
อืมเพราะว่า
용한 드래곤 쿠키와의 보스전이
ตัวสายแบบตัวใหญ่มันเริ่มเยอะนะอัปเดตนี้อุ้ย
시작됩니다. 더욱 강력하고 무자비해진 모습으로 등장하는 만큼
อู้อะไรวะเนี่ย โอ้ยสัตว์ไม่น่าอาปากเลย
만만치 않을 건데요.
อันนี้น่าจะเป็นไม่
맵을 달리며 셀리를 모아 점수를 올리고 공격 아이템을 활용해 거대해진 용한 드래곤 쿠키를 무찔러 봅니다.
Breakout ก็ตีบอสเนาะ อืม อ่ะแต่เดี๋ยวเราคุย เรื่องเดิมก่อนนะครับก็ผม คิดว่าสมบัติม้ากระโดด อาจจะได้ buff นะครับเพราะว่า
달리는 동안 용한 드래곤 쿠키의 다양한 공격들이 펼쳐지니
ตัวสายกระโดดมันเยอะนะครับ แผ่นนี้
잘 피하는 것이 승부의 열쇠입니다.
อืม แล้วก็ตัดมาอีกเรื่องนะครับ คืออันนี้น่าจะเป็น
과연 쿠키들은 용한 드래곤 쿠키를 물리칠 수 있을까요?
ตีบอสเนาะ อืมน่าจะต้องสู้กับลำใหญ่นะครับ หรือว่า Breakout วะเอ๊ะ
어썸 브레이크는 여러분들의 손에 달려있습니다.
เออมันมัน Breakout หรือเปล่าวะ เพราะว่า
Unlocking cookies through the Star Candy system can feel like a real challenge,
เออ เมื่อกี้มันมี rank progress เนาะซึ่งปกติ rank progress มัน ไม่อยู่โหมด
especially if you're coming back from a break
ตีบอสนะครับ
and feeling tickets to change the unlocking order of cookies.
อันนี้น่า สนใจมากครับ ผม จะสรุปให้สั้นๆนะมันคือระบบ ย้ายครับ
Leave a cookie that's just a few spots away,
มันคือระบบ ย้ายเนี่ยเห็นไหมอ่าดูในคลิปเลยนะ
or use a ticket to bring them to the front of the line.
เห็น ไหม เขาจะ ย้ายลงมานะครับ ให้เรามันมันมาใกล้กับ
The number of tickets needed depends on the cookie's current position, so use them wisely.
progress ปัจจุบันเรามากขึ้นเนาะ ซึ่งผม คิดว่ามันน่าสนใจนะครับ เออ เพราะว่าการไล่ตามลูก
쿠키런 오븐브레이크가 벌써
กวาดมันค่อนข้างยากนะครับ ซื้อมันก็ค่อนข้างจะแพงใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อาจจะดีสำหรับสายประหยัดก็ได้เนาะทุกคน เหมือนเมื่อกี้เห็นไหมเขาเลื่อนแก้วมังกรให้ลง progress มาเนาะ ก็ ใช้เวลาปลดล็อกลงมาเยอะนะครับ ก็เป็นระบบที่ดีสำหรับสายประหยัดนะ เผื่อบางคนแบบไม่อยากแลกตั๋วไม่ก็ไม่อยากจ่ายเพชรอะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจนะเออ
박물 관을 돌아다니는 동시 여러 전시실을 구경하고
อันนี้ก็เจ๋ง มากๆอีกอันหนึ่งเลยนะครับก็เป็นแกลเลอรี่เนาะอืมเหมือนเราจะเอาคุกกี้ที่เราต้องการจะให้
각 전시실마다 쿠키런 오븐브레이크의 역사를 다시 한번 기억할 수 있는
ไปเล่น เหมือนแบบมาดูแกลเลอรี่เนาะดูว่าแบบคุกกี้รันผ่านอะไรมาบ้างนะครับ
기회를 경험할 수 있습니다.
ซึ่ง
새로운 작품을 관람하실 때 구경도 받으실 수 있으니 참고해주세요.
น่า สนใจอีกแล้วนะครับ เออ อัปเดตนี้มันมันโหดจริงๆเนาะ
In the future, we plan to include more rooms little by little to commemorate the long history of the game and to celebrate your future achievements as well.
เผลอๆ ผมว่าดีกว่า อัปเดตลิ้นจี่ ลำไยอีกนะครับ เดือนก่อนนะเออ มันดูมี อะไรเยอะมากๆนะอัปเดตเนี่ย พอเขาแบบเริ่มกระจายหลายๆอย่าง มัน ดูแบบหลายๆ
Before we end the video, let's quickly go over a few
อย่างดูมีอะไร เยอะเนาะ
신규 쿠키 드래곤아이 쿠키와
อุ้ย คุกกี้ดากอนไอเนาะ
멋진 cosmetic 스킨 무한한 낙원의 꿈 드래곤아이 쿠키, 그리고 pet skin
อู้สวย มาก อู้สวยอู้
덧없는 환상 나비조개가
อุ้ยไอสวยอะ เอ้ยคือคือ
함께 출시될 예정입니다.
ไอตัวมันเจ๋งนะตัวนี้น่าสนใจ
거기에
จริงๆนะครับ
한랭 탈출 스테이지까지 추가될 예정이니
เออคือแบบ มันลิงก์กับลำไยมัน น่ารักเนาะหวังว่ามันจะเก่งแล้วกันนะครับตัวนี้
재미와 보상이 가득한 칠월 오븐브레이크도 많은 기대 부탁드려요.
จริงๆก็อยากจะให้เก่งเยอะๆแหละนะครับเดี๋ยวขอกอก่อนแป๊บ
Alright. 환상 나비조개 신규 쿠키
เนี่ยน่ารักมากนะคุกกี้ดากอนไอตามังกรเนตรมังกรเหรอน้องเป็นอะไรน้องเป็นตาของลำไยหรือเปล่าเอ๊ะ แปลกๆนะเออแต่เดี๋ยวก็ค่อยรอนะครับอันนี้มันจะมาช่วงครึ่งเดือนต่อไปนะครับไม่ใช่อัปเดตต่อไปนะ
And bye bye!
อ่าเหมือนจะจบแล้วนะครับทุกคน
저주의 속삭임을 끊고 찬란한 빛으로
อ่าอันนี้โค้ดนะครับก็จะเป็น เอ่ออันนี้นะครับ Last Dragon Battle เนาะก็ไปกรอกเอาได้นะครับตัวใหญ่ทั้งหมดเนาะอืม ประมาณนี้เลยนะครับไม่รู้ได้กี่คูปองแหละนะครับแต่ว่า น่าจะแบบไม่ใช่ได้กี่คูปองสิไม่ไม่รู้ว่าได้กี่ไอกากอันนั้น แต่ว่า น่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็ก็ยังไงก็กรอกนะของฟรีอ่ะเออ ก็ถือว่าโดยรวมอัปเดตนี้น่าสนใจมากนะ น่าสนใจกว่าอัปเดตลำไยอีก อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นสายฟรีก็ได้เนาะไม่ได้มีอะไรให้ active มากในอัปเดตก่อนเนาะแต่อันนี้คือมีอะไรเยอะมากนะคุกกี้ที่น่าจะ buff น่าจะสามตัวนะ skin Dark Choco หล่อมากนะครับ แล้ว น้อง dragon น้องตามังกรก็น่ารักนะครับเนื้อเรื่องก็ดูจะดีนะครับ Breakout ใหม่ก็มีนะครับอืม เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะแบบปัจฉิมจริง ๆ แล้วเนาะก็ น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวนี้สุดยอดเนาะก็ วันนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันเนาะก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ